นี่เป็นโครงครับขัดไปแล้วนะครับ ใช่ขัดตั้งคู่ถอดออกครับ ก็พ่นบางๆไปก่อนครับ จากนั้นครับ เฮ้ย
ยาย
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็จะมา พ่นสีโครงเวฟร้อยกันนะครับ ก็อะไรผมก็ได้ถอดไว้แล้วนะครับผม นี่ครับ อะไร พวกอะไรต่างๆครับถอดออกไปแล้วนะครับ นี่ครับ นี่เป็นเครื่องครับ นี่ครับ เป็นเครื่องครับ ต้องหาสายอุดไว้ตรงนี้ครับตรงนี้ สายมันขาดแล้วนะครับเนี่ย ไม่ได้ดูนะครับ นี่เป็นโครงครับขัดไปแล้วนะครับ ใช่ขัดตั้งคู่ถอดออกนะครับก็ จะหาวิธีถอดให้ได้นะครับ ขัดไปแล้วนะครับ นะครับ ขัดไปแล้วนะครับสีโครง ขัดไปแล้วนะครับ เห็นไม่ได้พ่นนะครับเดี๋ยวจะหาถุงมาครอบไว้นะครับ เห็น ขัดไปแล้วครับ นี่เป็นกระดาษทราย ครับก็มีสีครับ เป็นสีดำเงานะครับ สีดำเงา เป็นของยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ครับไม่ได้เขาไม่ได้จ่ายครับ สีดำเงาแล้วก็ แลกเกอร์นะครับ กระป๋องห้าสิบบาทครับนี่เขาลดให้นะครับ ก็เป็นอะไรนะครับ ต่างๆครับ หรือแป๊บเดียวนะครับ นี่ เราจะมาถ่ายให้ดูอีกครับตอนพ่นสีครับแต่ตอน หรือไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ นี่ก็จะเป็น อี พี แรกครับเดี๋ยว อี พี ต่อไปก็จะ รอดูครับ ก็ไปครับไป โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ ทำการพ่นไปนิดอีกนิดนึงนะครับนี่ พ่นไปแล้วนิดนึงนะครับเดี๋ยวยังพ่นไม่หมดนะครับ ก็พ่นบางๆไปก่อนนะครับ ทั้งคู่ถอดออกไปได้นะครับผม เนี่ยครับ ก็แพงพอขัด ขัดได้นิดนึงครับ ไม่ คือไปใช้ผมเนาะ บ้า
มันบ้า ได้ฉี่หมดแล้ว
ไม่ตักใช่ไหม
อือ ตัด
ไปเลยไปเลย
ตัดไปตอนสิบนะครับ
หัว
เมื่อยเลยอะ
ลีเด้ไอ้
ฮะ ฮะ
นี่เนาะ
ฮะ ตอนนี้ก็ไม่แล้วนะแล้วพวกหนาอะไร
ครับตอนนี้ก็ใกล้
ด้วยข้อเสีย งั้นนะคุณพ่อ อ่ะไปแล้วฮะไป
ไม่มาครับ ไม่มาครับ โอเคครับตอนนี้ก็ขัดขัดเครื่องครับ นี่พ่นอีกแล้วครับรอบที่สองครับเดี๋ยวพ่นอีกรอบสามครับ นี่ก็เป็นช่างเย็นนะครับ ขัดเครื่องง่ายนะครับ
เย็นขี้เนาะร้อยล้านเนาะ
พ่นรอบที่สามครับ
เขามีมีเงินนั่น ซื้อเครื่องยกเครื่องเขามา
นี่แหละเนาะ น้องพ่อไว้ น้อง บอลรวยดอกคอ แต่
พี่พวงมาเลยค่ะ มึงถือว่าอย่าง ถือว่าหาแม่งถือนะ ตัดปอดเอานั้น
ต้องเท่าไหร่มาเอาละ เอาละ
บ่รู้ไอ้ดอก ของกูไอ้ตี
เอาละ
ได้ยังครับ
เนี่ย
ได้ยังครับเป็นไงครับ
ซี่ซี่เค้งกับร้อยสิบด้วยนะ
น่ะ
<laughs>
เนี่ยร้อยสิบคันนะ
เนี่ยแล้วคันเนี่ยแรง
โอเค
เนี่ยแรงมาอยู่
ถัดไปแล้ว
แม่นบอก
จากนั้นครับ
เว้
เอ้ย
ย
เฮ้ย
ยาย
ว้าย
มักล้อขาบ่เคย
ขาโอเคถึงยิ้ม ครับก็ พ่นไปแล้วรอบสองหรือรอบสามพ่นอีกนะพ่นไม่หมดเลยครับ
ทำรถกูเนาะประเทศไทยนะ น้องนุ่งก็ได้
เดี๋ยวเจ้าหลายครับ เอาบ่ายสองหรือบ่ายสามแล้วพี่
ถังน้ำมันก็จะพ่นครับ
เดี๋ยวได้วะ มันหาโมงกว่าแล้วดิ ในความคิดกูนะ เนี่ย
<laughs> โป่งลงได้ไหม
เป็นไงใครแน่ก็เขาเนาะ
เยี่ยมนะ
มึงนะ แต่ว่าถ้าถ้าถอดนี่ได้นะปิดน้ำก่อนจ้ะ
นั่นไปยังกัน นั่น
ปิดน้ำก่อนโอ้ย
คนเหี่ยวอยู่
หาเกียร์ป่ะนะ
เออบอกครับ
สับเกียร์ดู เอาอัน เบอร์สิบให้นะ
นี่นะ อะไรชุดสีทั้งหมดนะครับนี่
โอ้ไปแล้วนะ
เขาใช้คลิปหรอกอืม นี่ครับ จอดเอาไว้นะ ชุดล้อ
อะไรไปอะ
ไหลแล้วไหลแล้ว
อะไรแห้งหรอ
เติมไปนิด ครับ เหลี่ยมมากๆเลยนะครับ ยังไม่ลงแลกเกอร์นะครับ ต้องให้ช่างนั้นมาลงครับ
จะรู้เลย
ใครเนี่ยเขารู้รู้รู้สมัยจะอยู่
ลงเกียร์ขึ้นแล้ว
เอาเอา
แอกเดี๋ยวไปล้าง
ถ้าอันนี้ก็ มันหนาเบิ้ง มันเดือดร้อน
ก็จะลงเลกเกอร์แล้วก็จะพ่น ท่อพ่นถังน้ำมันอีกนะครับ ก็รอชมใช่ไหมครับ อี พี ต่อไป
เออ
ก็จะถ่ายให้ดูนะครับ
เออ
ขันแล้วบอกครับนะ
เออ
เย็ด กะจะว่า เพื่อไม่เห็นประโยชน์มัน
มีไหม
โอ
เคลือบ้หาเบิ้งเบิ้งเคลือบฟังกันในมันเบิ้ง
หาที่บ่เอาหาที่บ่
นี่ครับก็เคลือบเงาไปแล้วนะครับ สามเที่ยนะครับ <laughs>
อะไรคือสามเกียร์
ผลงานเบิ้งตรงนี้
อืม เงาตาแตกเลยนะครับ
โอ่งครับโอ่ง โอ่งกระบุรีนะครับ แต่
ก็ตับเขียวเหมือนกันล่ะมันจะคลิปที่แล้วแล้วล่ะ
ตัดแล้ว
<laughs> ฮะ
มาตัดแล้วคุณนะ
ตัดแล้ว
อันนี้อะไร
ตามเชียวดังแปะวะ
<laughs>
อุ้ยเราทำซ่องอุ้ย
ไว้ครับ อี พี หน้าใช่ไหมครับ อืม